อ่ะสวัสดีครับทุกคนครับก็ยังอยู่ในหมวดการซ่อมรถนะครับวันนี้ ไปต่อภาษีมาแล้วยังไม่ได้นะครับ เพราะว่าทะเบียนยังไม่ได้ขาดเนาะ วันนี้ก็มาเปลี่ยนเพลาขับ ข้างขวานะครับ ซื้ออะไรมาให้ช่างเขาเปลี่ยนให้
ติดฟิล์มเท่าไหร่อะมืด
ครับผม
ติดฟิล์มกี่เปอร์เซ็นต์นะมืดแปดสิบเหรอ
หกหกสิบ
ทำไมมันมืดจังมองไม่เห็นเลย
อ๋อใช่แปดสิบแปดสิบ
<laughs>
ข้างหน้าข้างหน้าหกสิบ
อ๋อโอ้มืด ข้างหลังก็แปดสิบเหรอ อ๋อข้าง
เดี๋ยวมันร้อนบ้านเราเดี๋ยวมันร้อน
ๆโอ้โหช่วยได้เยอะอะ ผมผมจืดมาแล้วว่าเดี๋ยวจะต้องไปนั่นติดเท่าไหร่อย่างเงี้ย
มัน ผมติดอยู่เนี่ยอยู่ตรงอ่า ถนนคนเดินมีร้านหนึ่งอ่ะ
ถนนคนเดิน
สองพันกว่าบาทสองพันห้า รอบรอบคันเลย
ในปทุมเนี่ยเหรอ ถนนคนเดิน
ตรงเนี้ยตรงเทศบาลตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ใกล้ๆร้านเศษเหรอใช่ป่ะ
เข้าไป หลังหลังโรงพักมันจะมีร้านหนึ่งอ่ะอยู่หน้าสวนสาธารณะ
อ๋อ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 นึกออกแล้วอ๋อตรงซอยรถเก๋งอะไร
ใช่ สองพันห้า ไฮคู ติดให้
ยังดีเหรอ
ก็ไม่รู้อย่างดีเปล่าของเป็นของไฮคู
โอ้โห
สองพันห้าติดรอบคัน รอบคันเลย
ผมติดเฉพาะกระจก เฮ้ยเปลี่ยนกระจกกระจกผมไม่น่านั่นล้าวข้างหน้าเป็นวงไง
ฮะ
เปลี่ยนกระจก รู้ไหมประมาณเท่าไหร่กระจก
กระจกตัวไหนฮะ
กระจกตัวหน้าบานหน้า
กระจกรถยนต์นี่นะ
อ่าตัวหน้า
น่าจะพันสองพันนี่แหละมั้ง
เหรอ
ร้านแถวนี้ก็มีนี่
ตรงไหนแถวไหน
ร้านอะไร บางไผ่เนี่ยบางไผ่หน้าหน้าหน้าอะไรนะหน้าเอ่อ
หน้าโรงพยาบาลน่ะ ว่าเขาติดให้เราเลยเหรอเขาติด
ไม่ก็ ต้องหาร้านให้ช่างเขาติดทีนึง
อ๋อ
ถ้าติดให้เลยรู้สึกว่าจะเป็นที่ อะไรนะตรงอ่า หมู่บ้านอะไรตรง แยกอะไรตรงแยกเฉลิมพระเกียรติตรงอ่านนทบุรีอ่ะตรงใกล้ๆเนี่ย
สวนสวนสมเด็จเหรอ
สวนสมเด็จอ่ะมันจะมีร้านนึงอ่ะอยู่ตรงอ่ะ
อ๋อ
เป็นร้านกระจกเลยรถยนต์อ่ะเขาติดให้เลย
ครับ เดี๋ยวเราเราไปดูหน่อย โอ้เสียท่าเลยมาน้ำแตกวันวันที่หนึ่งพอดีเลยบอก งานคาบานเลย
ฮะ
เนี่ยเพิ่งจะเนี่ยเพิ่งจะเสร็จ ถ้าวันที่หนึ่งอ่ะ
โอ้
พออู่เพิ่งเปิดไงมาน้ำแห้งฝาโก่งอ่ะ แล้วลงกลึงเพิ่งจะเปิดวันนี้โอ้ ยาวเลยไม่มีรถใช้ เออ
แต่พูดถึงโอเคนะรุ่นนี้มันอะไรมันหาง่ายเนาะ
นั่นนั่น
อะไรไม่แพง
ผมรุ่นศูนย์แปดไง อะไรหาง่ายหน่อย
อะไร ฮะเมื่อวานผมไปเปลี่ยน เนี่ยกันชนหน้ามาเนี่ย
อ๋อ
ผมเอาของมือสองไปหาวิ่งหาของมือสองมาใส่
แล้วก็มาทำสี
ผมไม่ทำเลยผมหาของเทียบสีเหมือนกันผมเอามาใส่เลย
เหรอ <laughs> ไม่ทำเลยสวยเลย
ใส่เองเลย โอ้ถ้าถ้าทำก็สองพันห้าถ้าทำสี
เออ
สองพันห้า
โอ้โหเข้าพอดี สวยเลย
นะฮะ อะไรก็โอเคหาง่ายอยู่ นะคุยกับเพื่อนนะ ใช้รถรุ่นเดียวกันเนาะ เขาบอกว่า รุ่นเนี้ยแท็กซี่เขาต่อให้สามปี อีกสามปี
ใช่ใช่
อีกสามปี
ต่อให้อะ
อีกสามปีก็แสดงว่าก็ยังพอมีอะไรอยู่สามปีสี่ปีเนี่ยสี่ปีห้าปียังพอมีอะไรอยู่
เออ
ก็ยังพอหาได้อยู่ ขับรถ ต้องมีอะไรสำสำรองเนาะถ้าอะไรแพงเกินไปก็ไม่ไหว
ใช่ ไม่ไหวอ่ะ
ไม่ไหว ตัวนี้ก็ถือว่าขับสบายใจอะอะไรพอหาได้
ใช่ ผมก็พอหมดอายุก็พ่นสีเองเลยน่ะ พ่นสีเองเลยสเปรย์ <laughs> เนี่ย
อ๋อนี่รถพี่
ใช่พ่นทับเขียวเหลืองไปเลย
อ๋อพี่ก็แท็กซี่เก่า
แท็กซี่
อ๋อพี่ซื้อแท็กซี่ปลดป้ายมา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 ใช้
ไม่ผมว่าผมขับแท็กซี่ไง
อ๋อรถรถรถของพี่ตั้งแต่คันตั้งแต่มือแรกเลย
ผมหมด ใช่ มือซื้อไฟแดงเลยไง
อ๋อ พอหมดอายุพี่ก็ปลดป้ายเอามาวิ่ง
ปลดปลดตั้งแต่ก่อนหมดอายุแล้วผมไม่ก็ได้ไปรับใครอ่ะ
อ๋อ เราขับเองมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเนาะ
ใช่ มีจะโดนมอเตอร์ไซค์ชนตูดเห็นไหม
อืม
สองสองแถบเลย
อ๋อนี่พี่พ่นสีเองเลย
พ่นเองเลยดูดิเป็นลายตุ๊กแก
โอ้สุดยอดเลย
กระป๋องห้าสิบบาทปากซอย ซื้อปากซอยไปพ่นเองห้าหกกระป๋องทั่วทั้งคัน
อ๋อ เออ อ๋อพ่นพ่นเองเลยเนาะ
ไม่ได้ขูดด้วยเขียวเหลืองอ่ะไม่ได้ไม่ปั๊บพ่นปั๊บไปเลย
สุด เออ แต่ว่าเราขับเองปัญหาการซ่อมไม่มีอะไรก็คือ
ก็เป็นไรเราก็มาเนี่ย
แล้วก่อนปลดป้ายได้ได้กี่หมื่นโลนะ
ฮะ
ก่อนปลด
โอ้มันได้ล้านฝ่า ล้านกว่าโลตั้งนานแล้ว
ล้านกว่า โอ้ล้านกว่าโล
ใช่
เกียร์เกยไม่มีปัญหา
อืม
สุดยอดเลยทนนะรุ่นนี้
หมด
แต่เขาบอกว่ารุ่นใหม่ๆไม่ค่อยทนเท่ากับรุ่นนี้
ใช่ใช่โอ้ผมนั่งมามาดูรถทุกวันบ่นกันอุบเลย
เออ
ซ่อมโอ้โหแพงด้วยในรุ่นใหม่ๆอ่ะ
เออเพราะว่ารุ่นใหม่ๆไม่ค่อยสู้รุ่นรุ่นเก่ารุ่นเก่าเนี่ยเกียร์จะทนมาก
ว่า ของผมไม่ได้นะเกียร์ธรรมดาไงไม่ใช่ออโต้ อันนี้ออโต้อะ
ออโต้
เป็นไงบ้าง โอเค ลูกค้ามาเรื่อยๆไม่คันเลย
มาแต่เมื่อวานแล้วก็เลย
นะ มามาตอนทอดยังไม่ทันเสร็จเลยมาเรื่อยๆเลย
ผมโทรบอกเขาแล้ว โทรมาแล้วบอกว่าบ่ายโมงเข้ามาได้เลย
อ๋อ
อ่ะก็ อยู่ในการซ่อมนะฮะทุกคนรถแอดมานาคันสีดำนะฮะจอด ช่วงนี้ก็ซ่อมรถฮะ เนี่ยทุกคน ก็อันนี้ก็จะเป็นร้านประจำครับเวลามีปัญหาอะไรก็จะเข้ามาหาเขาเนาะ เป็นอู่แท็กซี่แหละ รถเราก็ซ่อมร่วมกับแท็กซี่ได้ฮะ
แต่เราก็เดินไปท่วมเลยนะ ยุ่งเลย
อ่ะวันนี้ก็ดูแลรถครับซ่อมรถอย่างเดียวช่วงนี้ ซ่อมเปลี่ยนภาษีนะครับเมื่อวานเปลี่ยนกระจังหน้ามาเปลี่ยนเองฮะเมื่อวาน เมื่อกี้ก็คุยกับเพื่อนร่วมอาชีพนะ เพื่อนร่วมเพื่อนร่วมอ่ะรุ่นเขาใช้ออทิสเหมือนกัน ส่วนมากก็จะเป็นแท็กซี่ครับที่นี่ อ่ะซ่อมรถครับทุกคนมาเปลี่ยนเพลาขับข้างขวาครับวันนี้ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้